สวัสดีค่ะ พบกับช่องรถสวยคุณภาพดีต้อง perfect นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเบลมารีวิวรถ Toyota Camry 2.0 Hybrid นะคะ รถคันนี้เป็นปี 2011 แท้ เกียร์ออโต้ รถใช้มือเดียวน็อตไม่ขยับนะคะ แบตเตอรี่ hybrid นะคะ เปลี่ยนแล้ว ไมล์แท้วิ่งอยู่ที่ 160,000 กิโลเมตร เครื่องยนต์เบนซิน 2,400 ซีซีค่ะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ พวงมาลัย multi function ระบบ push start ภายในนะคะเป็นลายไม้เบาะหนังแท้สีเบจเดิมจากโรงงานนะคะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าค่ะ ภายในกว้างนะคะ นั่งสบาย สวยสะอาดนะคะ เจ้าของใช้งานดูแลรักษาค่อนข้างดีมากเลยนะคะคันนี้ ส่วนระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ครบทุกจุด แอร์ทั้งด้านหลังนะคะ ก็มีนะคะ เย็นทั่วถึงทั้งคันแน่นอนนะคะ รถคันนี้นะคะ เจ้าของใช้งานรักษามาก ภาษีพรบหมดปี 68 เล่มทะเบียนเอกสารพร้อมโอนนะคะสำหรับราคาขายคันนี้เบลขออนุญาตขายเงินสดที่ราคา 249,000 บาท ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถลองขับขี่ได้ทุกวันที่ซอยนวมินทร์74 หรือโทรหาเบลได้ที่เบอร์ 082 026 8186 ค่ะ สวัสดีค่ะ